ค่ะมาดูการจราจรกันบ้างโอ้โหช่วงเช้าเนี่ยยังคล่องตัวอยู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงเช้าการจราจรยังคล่องตัวยังไปได้ดีแต่ว่าพอช่วงบ่ายมารถเริ่มเยอะโดยเฉพาะตอนนี้เข้าช่วงเย็นแล้วโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
หนาแน่นทีเดียวค่ะไปติดตามบรรยากาศจากคุณโจอี้ศรีมังขอนนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะพร้อมทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นที่ลงพื้นที่ไปที่นครราชสีมาไปดูการจราจรถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครช่วงบริเวณอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วงเช้านะคะการจราจรยังคงคล่องตัวแต่มีปริมาณรถที่มากส่วนช่วงบ่ายค่ะจำนวนรถเพิ่มมากขึ้นเท่าตัวเลยค่ะ จากภาพมุมสูงนะคะเราจะเห็นได้ว่าปริมาณรถที่สัญจรบนถนนมิตรภาพหรือทางหลวงหมายเลขสองดูสิคะสองฝั่ง
ค่ะ
อ่ะฝั่งที่เป็นขาเข้ากรุงเทพมหานครนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีปริมาณมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพช่วงบริเวณอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมามีรถมากขึ้นและต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางค่ะความเร็วสูงสุดที่ใช้ได้นะคะรถเนี่ยวิ่งได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแต่ยังเคลื่อนตัวได้ดีค่ะแต่ก็เริ่มมีการติดขัดในบางช่วงเหมือนกันนะคะบริเวณทางแยกหรือว่าทางเข้าสถานีบริการน้ำมันค่ะที่จะมีการสูญเสียไหลทางไปบางส่วนประกอบกับมีรถที่เปิดเลนเองนะคะยิ่งทำให้รถติดขัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะโดยเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะในด้านการอำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางผ่านจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมค่ะโดยถนนมิตรภาพนะคะเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดขอนแก่นสภาพการจราจรหนาแน่นช่วงทางหลวงนครราชสีมาที่หนึ่งได้ร่วมกับตำรวจทางหลวงค่ะแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดเปิดช่องทางพิเศษที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกโค้งบ้านดอนรีดอนขวางค่ะระยะทางเก้ากิโลเมตรตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณแปดชั่วโมงค่ะเพื่อช่วยการระบายรถที่มีปริมาณหนาแน่นนะคะรวมทั้งปิดจุดกลับรถแยกสีดา
ค่ะ
เพื่อให้รถนะคะวิ่งได้คล่องตัวค่ะแล้วก็คาดว่าในวันนี้ปริมาณรถนะคะจะหนาแน่นมากค่ะเนื่องจากเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของการเฉลิมฉลองปีใหม่ทางแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่หนึ่งนะคะก็ได้เตรียมการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและก็เปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายปริมาณรถที่หนาแน่นให้คล่องตัวมากที่สุดค่ะ
ค่ะ ส่วนแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองนะคะ ซึ่งดูแลเส้นทางตั้งแต่ถนนเลี่ยงเมืองไปจนถึงอำเภอปากช่อง มีการรายงานสภาพการจราจรถนนมิตรภาพ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ช่องจราจรฝั่งฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อเขตแขวงสระบุรี กิโลเมตรที่ สามสิบเก้า จุดกลับรถบ้านซับจำปานะคะ มีปริมาณรถสะสมในเขตสระบุรีเป็นจำนวนมากค่ะ จึงมีการเปิดช่องทางพิเศษ เพื่อช่วยระบายรถที่ชะลอตัวสะสมในเขตสระบุรีนะคะ มีการบริหารการเปิดช่องทางพิเศษโดยหมวดทางหลวงกลางดง ร่วมกับชุดปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กลางดง แล้วก็อาสาจราจรค่ะ ขณะที่ประชาชนที่ใช้ถนนมอเตอร์เวย์ช่วงระหว่างอำเภอขามทะเลสอถึงอำเภอสีคิ้วนะคะ มีรถกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ขออภัยค่ะ มีรถเกือบ ห้าพัน คันนะคะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม คันค่ะ ซึ่งก็ช่วยให้สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอสูงเนินถึงสีคิ้วคล่องตัวค่ะ
ค่ะมอเตอร์เวย์นะคะก็จะเปิดใช้งานเนี่ยเขาเปิดให้ชั่วคราวตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ค่ะ
ถึงสี่มกราคมเนี่ยเป็นช่วงขากลับเข้ากรุงเทพมหานครก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้อ่ะก็เป็นการร่นระยะเวลาการเดินทางให้พี่น้องประชาชนค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คาดว่าตั้งแต่ขณะนี้ไปจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำปริมาณรถเนี่ยจะหนาแน่นการเคลื่อนตัวจะช้าลงนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ มีสตินะ
อ่า
ไม่ประมาทนะคะเราห่วงใยค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
อ่า